อันนี้เป็นแดนเซอร์หรือว่าเป็นนักแสดง
เป็นนางรำ
อ๋อนี่นักศึกษาเหรอ อันนี้แดนเซอร์เขาคนละชุดกันมั้ยวะ อ๋ออันนี้คือเป็นนักแสดงนะครับพี่น้อง
ห่อน
ครับมีค่าเทอมหรือยังครับ
นั่นมีคุณเจ้า
ไม่ถามเฉยๆไง
ค่าเทอมตลอด
น้องมี อันนี้พามาพี่น้องมาเบิงนะครับผม การซ้อมใหญ่นะครับผม พวกไอ้มันได้หรือเปล่ายูทูบมันยังไง
ยังครับมันหนาสิทาก่อนมั้ง
มันตรวจสอบอยู่ จริงๆมันคุยกับมันเลยเด้ supporter มัน
พี่นัท
รอมันตรวจสอบ เขามาแหกกระถือกัน มาแหกห้องแหก
อ๋อ อันนี้คือมันไปเลยตัวเมืองเลยเนาะ
ครับมันตรวจเดี๋ยวมันตรวจสอบนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับผม อันนี้เขากำลังพักกันซ้อมนะครับ อันกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องครับเปิดการมองเห็นในเพจผมเนี่ย ตอนนี้ไลฟ์สดคนเบิ่งหน่อยแห้งครับพี่น้อง
สตางค์มา support
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่ๆทุกคนครับขอบคุณครับ ไลฟ์สดหรือเปล่าครับไลฟ์สดนี่แหละครับกำลังไลฟ์สดอยู่ครับผม
ได้หรือเปล่า
<laughs> ไลฟ์สดอยู่ครับผม
เขาเรียกว่าเราเอาเทปมารันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ หัวหน้าจุนไปเองเลยแม่นครับผมมาเองเลยครับ นักแสดงดีมากเลยครับแสดงดีมากครับผม
เขาไม่ได้แสดงทุกค่ะ
เอาเบา โอ้ ทีนี้อู้
กดลงรางมาหาปอนเดียว
จริงๆแล้วมันเอาลงข้างล่างได้ไหม
อันนี้กำลังขนของขนฉากนะครับผม โอ้พี่หวนบึกบึนแข็งแรงมากเลยครับผม
น้องฉากขึ้นซีนมาเลยใช่ไหม
โอ้ ครับครับครับ โอ้โหอันนี้ฉากเราอลังการมากเลยครับผม สวัสดีครับเด็กๆไปไหนเด็กๆไปกินข้าวครับเดี๋ยวก็มาครับแป๊บหนึ่งครับอยู่ข้างนอก ครับพี่น้อง นี่ครับผมโอ้น้องกล้องมาอยู่ครับ
เงยแล้วคนหน้าตาดี
เป็นไงครับนักแสดงชุดนี้เป็นไงครับน้องกล้องครับ
ดีครับช่วยเหลือกองหนุนดีนะครับผม
ดี ครับ
ถึงแม้สิเต้นดีน้ำ
แสดงดีไหมครับ
แสดงก็ดีเต้นก็ดี
เออ
แอลก็ดี
โอ้คือหูครับ
แล้วก็ดี
ว่าเขาเจ้าเต้นเขาเจ้าว่ายกสากมาผ่านที่นี่ผ่านสุดยอด
<laughs> อ๋อ ดีเลย
ไป
ย่องใส่ย่องเนาะ
มันใจดีมีจิตใจดีสวยเบิกบานครับ
แบบ ประจำนี่เลยป่ะครับประจำทีมงานเข้าเลยป่ะ
แม่นครับแต่ที่ว่าหลายครับมัน ยังไงฮะ
<laughs>
จังไดก็ฝากเพลงเลยนะครับผม
ครับผมพี่
อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผมวันนี้ถ่าย
ครับผม
MV เรียบร้อยแล้วนะครับผม บอสเป็นคนถ่ายเองนะครับผมตื่นเช้าแต่เช้า มาถ่ายเองนะครับผม มือนี่ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับผมเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
พร้อม MV กับทีมเต็มนะครับผม
ครับ
อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผมฝากไว้เด้อ
ครับผม
กล่องวายุครับ
ครับ เพลงใหม่นะครับของน้องก้องวายุนะครับ อยากได้ยินคำว่าขอโทษ นะครับพี่น้อง
ยิ้มหวานหวานพี่น้อง ไปมากๆเลยล่ะ
เดี๋ยว
ครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอาจังไดครับไอ้
อีหยังก็หวานหวานได้ยินแต่หวานหวาน
นี่ ยิ้มหวานสันดอกเรายิ้มหวาน
คนไหนคนไหน
เบิดสุคนเบิดสุคน
บ่มีพิเศษบ่ใส่ไข่จังไหนบ่
พิเศษใส่ไข่บ่ พิเศษใส่ไข่กันนี่เดี๋ยวนี่
คนไหน
นี่ center center
เซนเตอร์
center center
ครับผม ครับ6 7 7คนครับ8คนครับ สวัสดีแม่คิงด้วยพวกอะไรคนอยู่
ใส่เจ้า
ครบไหมครับ
จำหน้าเจ้าได้อยู่
8คนครับ
เขากำลังซ้อมอยู่ครับพี่น้อง
โอ้อันนี้บัตร staff นะครับผม
ซ้อม
ขอบคุณแม่คิงครับ
งานเฮายิ่งใหญ่นะ
นี่นะครับผม
เพิ่นก็กำลังซ้อมอย่างเข้ม
เอาไปอาจารย์นะไปแล้ว นี่ครับผม
ของเขาเอิ้นว่า blocking มาในธีมของของเนาะธีมของของนี่อันนี้เขาเอิ้นว่า
ขอมคืออหย่างครับผม
ขอมก็คือการที่เขาเอาผ้ามาขอม
บ่แม่น
หัวนี่
โอ้ย มาหาปอน
ขอมนี่ก็คือ เป็นอาณาจักร ยุคหนึ่งแหละก็อาณาจักรโบราณ
ครับ
อันนี้นี่เอิ้นว่าสีวาลึงนี่อันนี้
อ๋อ
ซึ่งการแสดงชุดนี้นี่เฮาสิให้เห็นนี่โอ้ยสปอยก็บ่ได้
ครับ อ๋อ อะไรครับสะกิดผมทำไมครับเนี่ย
นี่เพิ่นกำลัง
โอ้ขอโทษครับขอโทษ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับมือใดจ้ามืออื่นครับผม
อะไรนะประวัติศาสตร์บอกว่า
บ่าวจุ้นฝากน้องกล้อง เสียงบางไปนิดนึง กะจิค่อยปัดพัฒนาไปเรื่อยแหละครับพี่ๆครับ นี่ครับโอเค นี่เรามาฟังคุณครู เราบีบงานกัน
คือการเอาน้ำนมนี่
นะครับ
เป็นหัวสีวาลึงให้มาต้มสู่โยนี่
โอ้ โอเคเลยครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีนี้
นี่
ฟันปลา
ดีนะครับผมชุดนี้ปังปังครับผม
โอเค
ครับ
เฉียง ที่เบนเนี่ยจะไม่อยู่ตอนเฉียงขึ้นไปหารูน้องหนุ่ม โอเค โอเค ทีนี้ขอ
เสียงนี้ที่คุ้นเคยบ่าวจุน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สอนที่ไหนครับสอนอะไรครับ หมายถึงว่าไม่ได้สอนนะครับผมเป็นอันนี้อยู่ม.ขอนแก่นนะครับผมพี่น้อง นี่เราอยู่ม.ขอนแก่นนะครับ นี่นะครับผมนักแสดงเราทุกคนแบบหน้าตาดีนะครับผม สวยนะครับผมน่ารักทุกคนเลย ส่งแต่สาว มันกับ พี่น้องครับมันกับผู้ชายนะครับผมก็ อะไรที่มันสวยๆงามๆเราก็ ธรรมดานะครับพี่น้อง เราก็ต้องมีอะไรของดีเราก็ต้องโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมเล็กๆน้อยๆครับ นี่นะครับผมลำสวยมากเลยครับ ลำสวยนะครับน้องลำดี ลำสวยนะครับผมลำดีแล้วก็ลำสวย ใจจริงถูกใจสิ่งนี้ ถูกใจเยอะครับผมเบาๆอ้ายเบาๆพอนะ ซูมคักซูมเนี่ยยังนั้นได้ซูมเบิดได้นี่ครับมันยังซูมได้อีกอยู่เดี๋ยวนะพี่น้อง ปุ๊บไป เด็กๆไปไหนคะเด็กๆไปกินข้าวครับอยู่ข้างนอกเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับแม่ๆครับ นี่ไปเลยครับลำสวยไหมครับผม นี่จังแมนสูงเนาะ เป็นคนได้ได้ครับเปลี่ยนคนเป็นคนครับคนนี้ก็ได้ครับคนนี้ นี่นะครับผม แล้วคนนี้ก็สวยนะครับ นี่คนนี้สวยไหมนี่ น่าจะสินมาร่วมด้วยสุดยอดแมันเขาเป็นน่าจะเป็นการ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการ น้องมัน มีหลายเอกครับพี่น้องคือมีนาฏศิลป์กับการละครและการแสดงหรือการแสดงและการละครสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับพี่น้อง จะมีการแสดงและการละครหรือเปล่านี่แหละประมาณนี้แล้วก็นาฏศิลป์ ผมไม่แน่ใจนะครับ ตาหักแห้งเบิ่นเหลียวนะครับเอ้ยลำดีครับลำดีครับน้อง สวยลำดี นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับ
ไม่อยากเข้ากล้องนะครับก็เลยว่าสิกลับกล้อง
เอาสวัสดีครับมาเห็นอย่างสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับผมติดตามครับ
ติดตามครับติดตาม
ติดตามครับติดตาม
ติดตาม
โอ้
ฝากพี่น้องให้การติดตามและสนับสนุนครับทีมงานบาวผู้ไทยและ
ครับผมโตเกียวมิวสิก
โตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องตอนนี้เฮาเตรียมโชว์แบบอย่างอลังการงานสร้างเลยพี่น้องทีมกล้องก็มีแต่ผู้รอๆโดยเฉพาะผู้นำทีมงานมื้อนี้เรามาเองเลยนะครับไอ้จุนนะครับเรามาเอง
ทีมงานไอ้ขอบตาดำ
ครับผม
โอ้ย
ทัวร์กำลังเริ่ม นี่ครับ
เมารถทั่วถาด้วยจุน
สวัสดีค่ะ
พี่ถามหาว่าเด็กๆไปไหน
สวัสดี FC พี่บ่าวภูไทยทุกคนเลยนะคะ
นี่ไปไหนมาไปไหนมาครับ
เช่นกันค่ะ ไปห้องน้ำอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงมา
อะไรทำไมคุณถึงไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยมัน
เพราะเป็นผู้หญิง
โอ้ยอย่าไปใช้
เสียงคนลือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทีมงานสวัสดี FC พี่ๆบ่าวภูไทยทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ
อย่าลืมซื้อตั๋ว EP 6 กันนะคะ สนุกแน่นอนพรุ่งนี้ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นค่ะ
อ่าฮะ
ที่วางสัน
คือวางสั่นนั่นแบบ
<laughs> บอกแบบนี้ในๆเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูคุณครูเพิ่นบีบงานนะครับ
รถหนู
นี่นะครับมาดู พี่เขาบีบงานโอ้เดี๋ยวตรงนี้แบบว่าเด่นเด่นมากเลยครับตรงนี้แบบ ตรงนี้ก็แบบ
พออย่างนี้เนาะ
นี่
ของโค้ช 5 6 7
เด่น นี่นะครับโอ้คนนี้เด่นเลยครับ
อัลบั้ม
โอ้โหคนนี้แบบชัดเจนนะครับผมฮะ
ไม่จุนเสื่อนโฟโต้ช็อปไปกี่ดีเนาะ
ซื้อไว้เยอะ
เมื่อกี้ รบกวนนี่เด้อ
ครับได้เลยครับ โอ้โห นี่คนนี้แบบว่า
เลิศสวัสดีแม่สวัสดี
จะมาบอสอะไรคะ
แม่ครับเบิกมาไล่เนี่ยครับ
บอสไม่บอก
ไม่อันนี้พี่ก็ใช่เบื้องหลังบอสค่ะ
รถทั่วร์มาแล้วรถทั่วร์ รถทั่วร์มาแล้ว คุณนั่งรถทั่วร์
จัดการบอส
สวัสดีครับแม่
คุณนั่งรถทั่วร์
ไม่พอจจยยสส
เฮ้ยอย่างระบาด
คิวยังคือหายไปข้างไหน
ตำแหน่ง
เป็นความสวย
คือ สวยขึ้นแต่แม่โอ้ย สวยมากแล้วก็หุ่นดีแบบ
สาวโพด
อะไรครับ
โอ้รถทั่วร์
โอ้ยโพดใส่ผู้หนึงต่ำผู้หนึงยังเอา
แล้วพ่อว่าอยู่ในดาวพี่แม่จะพูด
โอ้ยข่อยกับบ่ได้ว่าให้เจ้า
ยี่หลี
เราจะไปออกโหนกระแสแล้ว
อย่าว่าไม่อยากไปหรอก
มีประเด็นทุกชั่วโมง
ไม่ได้มีประเด็นเลยครับผมก็โพสต์เรื่อยเปื่อยผม
ตามดาวโหนกระแสพี่ขึ้นมากแล้วครับไปได้เลย
ครับผม
ฮะ
ครับพี่หนุ่มแม่ ครับพี่หนุ่มกรรชัยครับผม
อะไรครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะคะซื้อบัตรกันหรือยังคะพรุ่งนี้
บ่มีแม่สีไทยเหรอ
ทีมเลนคือตาเหลืองหนาเหลืองค่ะเนี่ย
โอ้เมียนะครับผม
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนครับ
ไม่ได้นอนหรอคะ
เฮ็ดย่างเงื่อนเสร็จ
แม่แอนขอลายเส้นแนวสันเดี๋ยว แม่แอนไม่ได้มาบิวเอ็ม
เออคิดว่าสิทีมไหนสิพี่เฮ็ดหยังครับเนี่ย
อยู่แบบไหน
บิวอันเอ็มวี่แหม่บิวอันไอ้นี่กีบ
มันบ่ต้องบิวว่าบางนิกกี้มันรู้งานอยู่แล้ว
รู้สิอันรู้สิเฮ็ดน่ะศูนย์ก็บ่ได้ศูนย์
เออ
มาดาเหรอ
มันเฮ็ดมันรู้งานอยู่แล้ว
เอาเคลียร์มาอะไรเคลียร์มาอะไรเร็วๆเคลียร์มาอะไรบอกควรเหลียจะปัด
อะไร 1,800 บาท
เคลียร์ให้มึงก่อนได้นะ
สีผ้ามาเบิ่งผู้สาวครับพี่ๆขอบคุณ100ดาวครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวจะพามาชมสาวๆนี่คนนี้เลยครับน่ารักมากเลยอ่ะคนนี้นะครับผม คนนี้น่ารักครับ ทีมไรตาเหลือง ขอขาดแม่โอ้พี่ไพเหรอสวัสดีพี่ไพพี่ไพก็ว่าไปนะครับโอ้ยโมเมียนนะครับผม ไปหนวดน้ำบอครับมือแรงโอ้ปกติไปตั้งมองเดียวเนาะเบน สวัสดีแอดมินเบนด้วยนะครับผมแอดมินผู้ติดตาม บอดบิ๊กนะครับผมนี่ครับผม คนนี้ครับน่ารักครับนี่น้องๆน่ารักมากสวยนะคนดี โอ้ตกใจเบิดฮะโอ้ ตกใจโอ้ถ่ายเขาก็ถ่ายว่าน้องๆน่ารักสวยหุ่นดี นะครับผม เจนนี่ได้ขึ้นเวทีไหมขึ้นน่าจะขึ้นนะครับผมพรุ่งนี้ก็ขึ้นนะครับ ใครมีเบียร์ ใครมีเบอร์เมียพี่จุนพนะนี่ครับผม ผมก็ถ่ายอันสิ่งสวยๆงามๆให้พี่ๆน้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับก็ถ่ายอะไรที่สวยๆงามๆให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับสุดยอดครับทุกแต่ละคนน่ารักนี่ ครับนี่ เลยโอ้สองคนนี้นี่เป็นไงครับผมพี่น้อง นี่น่ารักไหมนี่
ต้องรอรายชื่อจากบอสก่อนว่าแม่จะเคลียร์อะไรบ้าง
เบิกเงินอยู่ครับผมเบิกเงินอยู่กำลังเบิกมาไล่แสดงว่าอันนี้นี่คุณแม่โอนมาแล้วเนาะ
โอนแล้วเห็นไหม ตอนนี้เหลือแค่นี้
เหลือแค่800
เหลือแค่800
ข่อยก็ว่าอยู่เราให้อันเราคือให้คอนเสิร์ตข่อยก็ว่าอยู่มือนะข่อยไปคอนเสิร์ต
แล้วก็มีมือนี่ที่6ต่อไปสิได้เห็นดอกจัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กล้องสดก่อน
กล้องสดหลาย
3
2 1 action
มันมีฟิลเตอร์ไหม